มันคอยดูแลและรักษาดวงใจ
ลำไยนะครับต้องใส่ปุ๋ย
ดวงใจ <laughs> ครับผมแต่แล้วต้องมาตากแห้งนะถ้าขายไม่หมดนะฮะ
ใช่ใช่ใส่สารไม่ได้เดี๋ยวระเบิด
อะไรกัน
ลงไปก่อนดีกว่านะครับเริ่มเละเทะกำลังซึ้งเลย
โหดีนะ ครับผม ครับผม
ในสีไปน้ำตาไหล
ทำไมล่ะฮะ
ไม้ทิ่มตาก็
ขอบคุณอาจารย์เนิร์ดมากนะครับผม ทุกวันนี้นี้สอนอะไรบ้างนะครับผมเป็นอาจงอาจารย์ และคุณก็ปิดไมค์ตัวเองแล้วจะพูด
เปิดผิดเปิดผิด ว่าจะเลิกสอนแล้วครับ
ครับผม
ว่าจะไปเป็นนักเรียนแทน
คุณครูครับ
เรียนกับครูแนท คุณแนทนิรุต เอานิรุต
อ๋อครับผมอาจารย์หน่วยของเรานั่นเองนะครับผม
อาจารย์หน่วยใช่ใช่
เนี่ยผม ผมก็ไปชวนพี่เนิร์ดคุยตอนพี่เนิร์ดปิดไมค์แล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีเจ้าบ่าวเจ้าสาวยกน้ำชาให้ผู้ใหญ่นะครับผม
ครับ
โอ้อยากกับงานแต่งงาน
เอาเครื่องประหารมา
ใจเย็นๆสิเขากำลังหวานซึ้งโรแมนติกอันนี้ปัญหาละ ไปหลายประเทศแล้วนะฮะเรากลับสู่ประเทศไทยกันมาแล้วกันนะครับผม
โอเค you got it
โอ้ย
เธอได้รับก้อนอิฐ ผมนึกว่าทำไมสีไม่เข้าไม่ได้ตั้งสาย
Best part นะครับผมเธอคือช่วงที่ดีสุดในชีวิตของฉัน
Yeah ผมนี่พยายาม
หวานเจี๊ยบ
อยากจะเว้นช่วงแรกไปเลย
ทำไมล่ะครับผม
ให้พี่ได้ร้องอย่างเต็มที่
อืมครับ
เพราะว่าคอร์ดมันยาก เดี๋ยวเป่าไม่เข้า ทำเขาเสีย นี่เป็นของใครครับเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ่า แดเนียลซีซ่านะครับผม
อืม
ก็เป็นอ่า เจ้าของเดียวกับ
อาหารหมา
ที่ทำอาหารแมวซีซ่า
ใช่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 
นะครับผม มีนักธุรกิจผันตัวเป็นศิลปินกันเยอะนะฮะ
อืมใช่ครับ ตั้งแต่วอชิงตันแอปเปิลของเรา
ครับผมแล้วก็อาหารแมวซีซ่านะฮะ
ใช่ นี่เราน่าจะได้ค่าโฆษณา นะต้องมีป้ายฟงป้ายไฟโฆษณา
เออจ้ะ
เป็นสปอนเซอร์ กินกับคนละสองขวด
อือหือคนละสปอนเซอร์ฮะ
อ๋อแล้ว
อันนั้นไว้ดื่มหลังออกกำลังกายนะฮะ ไหนๆก็มาเพลงสากลกันแล้วนะครับผม
ครับ
ภาษาอังกฤษกันไปหลายเพลงแล้ว เราก็ร้องไปงั้นแล้วเราก็แปลไม่ออกนะฮะ
ใช่ใช่
ไหนๆก็แปลไม่ออกแล้วไปภาษาจีนกันต่อเลยนะครับผม
อ่าจริงอ่ะ
อ่ะครับผม เราเพราะว่าร้านของเรานะฮะศรีนครพิงค์ของเรานี่มีลูกค้าต่างชาติเยอะมีนานาชาตินะมีทั้ง
อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่าฝรั่งมีจีนนะฮะอะไรพวกนี้ว่าจะเก็บเพลงพวกแขกพวกตุรกีอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
เกาหลีญี่ปุ่นนะฮะ
พี่นาก็ร้องเยอะนะก็เพลงแปลกๆนะเกาหลีพี่นาเล่นกับผมเมื่อวาน เล่นต่อผมเมื่อวานร้องเพลงแปลกๆเยอะ
เราจะหาเพลงนานาชาติมานะฮะ
วันลูกค้าชาวจีนเดินมาคุยกับผมเลยนะ
ครับผมว่าไงมาฮะ
ให้เขาถามห้องน้ำอยู่ไหนผมก็ไปชี้ทางนู้น
จริงๆเขาอาจจะถามว่าแบบเคาน์เตอร์จ่ายเงินอยู่ทางไหนนะฮะคุณก็ชี้ไปทางนู้นเลย
อ๋อเหรอ จริง
แหมไม่ยอมกันนะฮะ
จ้ะ
งานจากคุณ ปราโมท
ใช่ใช่
วิเลปนะนะฮะ
ผม เล่นเพลงพี่โมดอีกสักเพลงผม ผมชอบเพลงนี้มันมีหลายคนมากเลยเพลงนี้แค่ใครอีกคนคนอีกคนคนคนสามสี่คนน่ะ
ก็เหมือนกับชีวิตจริงนะฮะมีกี่คนนะฮะ
อ๋อ คนเดียว จริงผมมีสองคนนะ
ครับผม
ลูก
ลูกสองเมียสี่สามีอีกหกนะครับผม
อุ้ย รู้ได้ไง เดี๋ยวเล่นเพลงรุ่นๆนี้กันนะครับ
ครับผม
ครั้งหนึ่งยังจำได้ไหม
อือหือ
เดี๋ยวมาโวโอ
งานจากวงหมีแพนด้ากันมากนะครับผม
มีภู มีภูมีภู
อ๋อมีผูนะฮะ
มีภู พี่เลือกเอานะพี่จะเป็นหมูหรือเป็นเสือ
อืมทำไมล่ะครับผม
เอาหมีภูไง
โอ้โห
วินนี่เดอะพู
โอ้ตายแล้วเราไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนด้วยสิ
มัวแต่ดูงูกุลสิ
มัวแต่ดูแผ่นที่คุณยุรนันท์ส่งมาให้นะฮะ
อ้าว กันคุณครู คุณครูดูเล็กไปเยอะเลยช่วงหลังผมว่า
ก้อนหินละเมอนะฮะ So After Six นะครับ ยินดีต้อนรับคุณยุรนันท์ด้วยนะครับผม
ครับ ผมชอบมากผลการแสดงของพี่แซมเนี่ย
ครับผม อันนี้พี่แซมยุรนันท์เลยใช่ไหมครับผม
แซมนมสด รู้จักก่อนนั้นรู้จักไอ้ลุงแซม
ที่เล่นคนเดียวแบบครบทุกอย่างนะฮะอ๋อ
เออ นมยายมะลิใหม่และสด รสดีเสมอ
เออว่าแล้วก็ cover กันซะหน่อยไหม
มันยาก หน้าตาผมมาฮื้อเลยเพลงจะนี่